กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุขคนเด้อ
หัวน้องมัน
สบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
กา
จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังมาลุงมาติง
โอ้ย
จุดหนาแหล่หนาดำ
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
เฮ็ดอิหยังลูก
ดูหลัง
โดนเฮ็ดหยังแหละนะ
เบิ่ง
อ๋อไผเฮ็ดให้ อ๋อพอใจดีบ่ บ่ อืม
ดู
เออแล้วก็โดยจักว่าวแนวใด เออโดยว่า
ฮะดู
อืม
ก็แม่นโด
เออ แปลงอันนี้พี่น้องเอ้ยสิไปหลิน ลูกชายเพิ่นอยากหลิน ลูกชายโทนอยากหลิน บ่เฮ็ดกะยะเฮ้ย มอยหลินกะยะ เนาะ บ่ให้หลินกะยะเนาะบ่หลินกะยะเนาะ
ฮะ
พากันกลุ่มกันแปลงกันแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย
ก็แบบบดี
เพื่อสิได้หลินอ้าว
ฮะ
จนเหือแตกจนเหือสัตว์
หันเอาไว้
แปลงกันอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้จะแม่ยังโดนบ่ลูก มันเห็นอะไรลูก
โยนก็ได้
ย้อนก็ได้มันเห็นอะไรมันบินขึ้นทางฟ้าพู ป้า เสียเมื่อน้ำบ่นะ บ่ลูกถึกใจบ่ลูกบ่ พ่อก็แพงลูกแท้ๆเฮ็ดให้จนสิล้มสิตายอย่าให้ลูกเบิ่งเนาะ แม่นบ่เลย เอาแม่ถามนะเพิ่นเงียบ อายได้เนาะเพิ่นอายได้ค่ะเนาะ แม่เพิ่นอายแล้วเพิ่นเอาไปทางใหม่อายเพิ่นอายแล้ว โอ้ยตื่นได้แบ้ง ยังอยู่น้ำโมงพี่น้องเขากัน
บักมุงมันก็ไปเลี้ยงแบะเนาะมันนั่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยท้องใหญ่แล้วก็หนาก็เริ่มแหลเริ่มดำเข้าบ้านนี่
กูพาบอกเปิดไป เออเพิ่นละให้เพิ่นจะไปซื้องัวมันซื้อมาบัดนี้มันไหลพวกมันสิบอกมันสิบอกมันสิเลี้ยง เบิดกะ โอ๊ยถ้ากูได้ยินเด้ว่ะ ทำไมกินหอนหมอนี่มึงก็จับบ่ไหล
อืม <laughs> เอาเลยเธอทางนั้น
อันจับบ่ไหลมันกินหอนหมอจะพูด ย้อนเนาะอยู่ในเพื่อนในเทียงเนี่ยแต่มันกินกระดักกระดก
ยาจะเป็นจมยังพี่น้องเอ้ย
ไล่แต่ว่า
เอาพ่อแป้งได้เลยสิให้รางวัลยังเลย มีรางวัลเยอะ
แปลงยังล่ะแปลงยังล่ะแบง ฮะ แปลงยัง เป็นหยัง
มีรางวัลบ่เลย มีในใดรางวัลน่ะ รางวัลในใดรางวัล แน่บ่มีรางวัลให้ซ้ำบ่ต้องเฮ็ดให้ค่ะบ่มีรางวัลน่ะ
นี่
มีหยังอ่ะ ในได้เอารางวัลอ่ะ เฮาอายสิอายหยังบอกมาโลดรางวัลน่ะ
พร้อมพ่อ
โอ้รางวัลหอมพอ <laughs> หน้าดำๆนั่นน่ะก็อยากหอมบ่ เบิ่งนู่นหน้าน่ะ
แม่อย่าลืมพิวได้ไหมเด้อ
น่ะ หน้าดำปื้อๆอยู่ยังสิอยากหอมบู๊ เขียวอึมหลึมอยู่ พากันแปลงพี่น้องเอ้ย
แม่จะเบิ่งที่แม่อันดำๆอันนี้แม่
ฮะ
นี่นะ
ใช่ลูกสาวขอยก็เป็นผู้สาวเลยพี่น้องเอ้ยสามีก็เป็นสิวขึ้น จักปีเลยเจ้านะลูก
สิบ
สิบบ่หรือสิบเอ็ดลูก
สิบ
อืมพี่น้องเอ้ยสิวขึ้นในหน้าผากกับในคาง
เบิ่งดูนี่อ่ะนี่นะ
ใช่
อันดำๆนี่ แม่งแม่งโตนวานนี่นะ
ใช่ แมงตอดนี้อ้ายมันมันตอดกับตัวสิวเลยบ่ลูกบ่
อืม
ย่าเพิ่นสิออกไปนอกพี่น้องเอ้ยบอกไก่ผักซื้อผิวนำ สนางไปใส่มือนี่ บ่แบ่ง ไปกินฮอดสนางแน่เลย มี มีผู้กินฮอดอยู่ บ่ กินฮอดสนางอยู่ แปลงอันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นเบิ่ง ลูกเพิ่นก็แต่สิยิ้มแขวแหงเนาะ <laughs> ไผเนาะสิยิ้มแขวแหงมื้อนี้
สมัยเด้
ฮะ สมีแขวสนางอยู่
ขี้ท้อ
ฮะแขวสนางอยู่
ขี้ท้อ
สนางไปดำนานะ
ขี้ท้อ
ยังสิทานเอาอันให้ย่าซื้อยังหายเลยพี่น้องเอ้ย มาแปลงใหม่ยังเครื่องอุปกรณ์มันบ่พอ ซื้อมาแต่ไสแหละอันนี้นะ ซื้อมาแต่ไทยไทยซื้อหายเฮ้ย ฝากข้าเจ้าซื้อบ่ อืม เอฟ ซี ซื้อหายพี่น้องเอ้ย อีหยังมันนิ่มแก้มใหญ่แท้นี่ อ้าปากแล้วป่ะนี้อ้าอ้าปากแล้ว มันขึ้นซ้ำนี่ยังอ้าปากเลยนะเนาะ อ้าวตายแบบนี้ ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนี่ <laughs> ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมาตำหัวข่อยซะเด้อ
เองนั่นน่ะ
ตำหัวเฮาซะเนาะมี่
พอคือบ่ให้มันขึ้นสูงๆ
เอาชื่อบ่ได้
<laughs>
ผ่านไปอีก เอาผ่านไปเด้อพ่อ เออแม่
แน่ เสียแล้ว แน่
นี่
ถูกพี่น้องเอ้ยโดน น้องแบงค์มากสุดใจพี่น้อง
ใช้ได้ดู
ข้างในใจสิขาดเลยพี่น้อง
เช็ดลงใส่เลย
โอ้ย หอยมันถือค่อยได้
ย่าเนี่ย
<laughs> ยากเลย
ยังมันขึ้นผลิตอยู่ทางโลกเด้ มีใหญ่แล้วแล่นมาก็จะซักเช็คซักเช็คมาเบิ่ง
ถือใจแบบเท่าอ้วนพี่น้องเอ้ย โอ้อันเอามาให้เสี่ยวเบิ่งนี่เสี่ยวสิอยากได้น้ำแล้วนี่
เอาขึ้นทำไมสูงๆดู
เตรียมแล้วซื้อทานแล้ว มาดิ
โอ้โหอ่ะสะอู
ถูกพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สูงสูง
โอ้โห
เขาอ้วนถือใจ อ่าแต่อ้วนถือใจ
อ้าถ้าผมสูงขนาดอ้าถ้า เป็นแบบ เอาไปถ่ายเด้อถ่ายคลิปเด้อย่าไปเบิ่งมาลำ
<laughs> อย่าไปบอกมาทำ
อ๋อเดี๋ยวมันไปไหน
ยิบเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าจะมันไปไหนน่ะ
ตัวเครื่องแดงน่ะลิ้นข้าวเดียวเบิดแบตตัวหายนาง ข้าวเดียวเบิดแบต จึ้ง <laughs>
ตายคอหล่อ เซ็ตคอหล่ออ่ะนี่
อืมหมอเก่ง
หนึ่งห้าเลยบุก
บังคับเป็นอยู่บ่ลูก
อันนี้ขึ้นนี่ ขึ้นสูงนี่ อืม นี่ขึ้นเออ อันนี้เลี้ยว เลี้ยวเจ้าพี่
เดี๋ยวเรียวตำกูลอยได้
ไม่บุกเป็น
นี่เบิ่งเออ
ลิ้นเป็นมาของเราดู
น่าจะรู้อีกรอบ
ดีก็ได้เออ
เดี๋ยวมัน ไม่ได้แล้ว โอเค
ถือใจทับอ้วน
เขาย่าน มันตกลงมา
ได้ได้ได้
อ่าฮะ
เอาไปไหมอ่ะ
เป็นอะไร
เอาตัวนี้นั่นตัวนี้คืน ตัวนี้เลี้ยว ตัวนี้คืน ลง
เนี่ยมันตกลงมาเดี๋ยวมันเทพ่อพ่อยังมันเราไปยัง เอาใช่ไหม เล่นลิ้นดู ผมไปมันแรกมันเรียกมาพี่ ผมเรียกมา
ส่งไอ้น้องสุเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ยตื่นเลย ข่อยนี่พี่ละตื่น
มันเรียกมันมาแล้วเบิ่งนี่สิเห็น
เรื่องเขาจะเอาให้
เอามันลงมัน
เอาพอเสีย
เมื่อกี้เห็นว่าเห็นแล้ว
ฮัก <laughs> เซ็ตคอลอ แน่
ไปกดให้มันลงอัตโนมัติเมื่อกี้นี่
แน่หักแล้วว่ะนี่ค่อย
ฮักบ่พ่อ คืออยากเรียนอยู่ทุ่งนา พ่ออยากเรียนอยู่ทุ่งนา
พ่อมันแดด
อ๋อเขาดิ
มันแดดลูกมาแรกจะออกผลิต
นี่มัน
อะไรพี่น้องจ้า เพื่อลูกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ทุกอย่าง
ตายบ่พ่อ
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งหมดสุขุสุขคนเด้อ นอนกะให้ได้เงินแสนตื่นกะให้ได้เงินล้านเนาะขออวยพรใจให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญเมื่อสุขุสุขคนเด้อจ้า กราบสบายดี
โดนหรือเปล่า